ศรชลจังหวัดสตูลขับเคลื่อนโครงการองค์ความรู้ทะเลและมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสู่การเรียนการสอนในสถานศึกษาของจังหวัดชายทะเลฝั่งอันดามันค่ะ ระหว่างวันที่ 4-5 สิงหาคมที่ผ่านมาพลเรือโทสุวัสดิ์ดอนสกุลผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3หรือว่าศรชลภาค 3อนุมัติให้ศรชลจังหวัดสตูลดำเนินโครงการขับเคลื่อนองค์ความรู้ทะเลและมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสู่การเรียนการสอนในสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายทะเล ฝั่งอันดามันโดยมีนาวาอากาศเอกแส้นไทยบัวเนียมรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสตูลเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างศรชลและกระทรวงศึกษาธิการมีเป้าหมายเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและเสริมศักยภาพให้กับผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสตูลและครูในพื้นที่จังหวัดสตูลประมาณ 60 คนค่ะเพื่อให้สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับทะเลและมหาสมุทรรวมถึงการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในทุกมิติไปสู่การเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะครับก็ประกอบด้วยการบรรยายหัวข้อภัยคุกคามต่อความมั่นคงทางทะเลโดยนาวาอากาศเอก นาวาเอกแส้นไทยบัวเนียมนะครับ แล้วก็การบรรยายการรักษาผลประโยชน์ท่องชาติทางทะเลโดยนาวาเอกรัตพลแก้วกระจายหัวหน้าศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือศรชลจังหวัดสตูลการบรรยายการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโดยวิทยากรจากศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดสตูลการศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลนเทศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนเท24ตำบลตำมะลังการเยี่ยมชมและการศึกษาการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเทศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลสตูลปากบาราอำเภอละงูนะครับโดยการดำเนินงานในห้นนี้นะครับการสอดรับการนโยบายรวมกันระหว่างพลเรือโทสุวัสดิ์นอนสกุลพ่อซ่อนชอนผักซ้ำและก็ดร.ชูสิ้นวรเดชผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเทมุงผลักดันให้สถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันนะครับได้นำองค์ความรู้เกี่ยวกับทะเลมหาสมุทรและก็ผลประโยชน์ของชาตินี้ มาบรรจุไว้ในการเรียนการสอนให้ครบ 100% ภายในปีการศึกษา 2568 นะครับ
ค่ะ